สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้ก็มาอยู่หมายตกกุ้งครับผมวันนี้ เป็นหมายใหม่ครับผมที่ไม่เคยมีใครเข้ามาเลยนะครับน้าเทิง มาจัดหาเองนะครับผมนะโอ้โหช่วงนี้ในเมืองเทิงนี่หมายตกกุ้งแทบจะไม่มีที่ตกเลยฮะนะถ้าใครมาจับจองได้นะก็ต้องรีบมาเลยนะครับผมนะกุ้งน่าจะมีปีเดียวนะครับนะที่มันหลุดออกจากบ่อกุ้งอ่ะ น่าจะไม่แพร่พันธุ์อีกแล้วนะครับผมนะเพราะว่า มันจะวางไข่ได้เฉพาะน้ำก่อยเท่านั้นนะครับผมน้ำจืดหมดสิทธิ์นะฮะก็จะมี กุ้ง นะ ของปีนี้แหละนะ <laughs> จะให้ตกเราได้สักกี่ปีนะครับผมก็มาลองดูได้ครับผมช่วงนี้นะครับผมนะวันนี้น้าเทิงอยู่ที่หมายใหม่ครับผมเนี่ยเดินลุยป่ามานะฮะ ฝั่งโน้นก็มีนักตกกุ้งอุ้ยยาวเหยียดเลยฮะนะทั้งน้ำอิงน้ำลาวนะครับผมนะ ฝั่งโน้นนะคือหมายกระสูบ <laughs> ที่น้าเทิงเคยไปตกนะวันนี้ครับผมนี่ฮะหมายของน้าเทิง นะ มาหาหมายตกเองครับผมนะไม่อยากจะไปรบกวนใครอ่ะนะเราถ่ายคลิปครับผมก็นี่เลย เป็นหมาย เล็กๆนะสามารถโยนเบ็ดได้สักประมาณ 3-4 คันเองนะฮะแล้วก็น้ำวนแรงมากนะครับแต่ยังไม่รู้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาลองเสี่ยงดูนะครับตอนนี้หย่อนไปแล้วฮะ3 คันนะฮะยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะมีเบ็ดขาด จะขาดหรือเปล่าหรือว่าจะติดตออะไรหรือเปล่าอยู่ข้างล่างเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะมีตอเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นครับผมว่า น้าเทิงจะหมานไหมนะกับหมายใหม่ที่ น้าเทิงหาเอง นะ โอ้คงยากอ่ะ นะ เหมือนกับมีอาการครับผมกุ้งจับครับผมโอเค โอเคขอติดอุปกรณ์ก่อนนะวันนี้ไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมานะครับผมมุมกล้องอาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับผมนะโอเคลองยกดูนะฮะ โอ้ว้าวหลุดโอ้ย มีครับผม มีกุ้งครับผมท่านผู้ชม นะเมื่อกี้ ผมลองยกดูนะครับ ติดครับผม แต่มันหลุดไปเรียบร้อยนะฮะหย่อนไปใหม่นะครับหย่อนประมาณนี้ฮะนะข้างหน้าก็จะน่าจะเป็นข่ายของชาวบ้านครับผมเหยื่อวันนี้ของน้าเทิงใช้นี่ฮะ ไส้เดือนหาไม่ได้แล้วนะครับผมจะต้อง ใช้ไม้ เด็ดของนักตกปลาทั่วไปนักตกปลาหลายคนนะครับผมหัวใจไก่ครับผมนะไม่ได้ใส่หัวเชื้ออะไรสักอย่างเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับโอ้โห จะรอดไหม นะลองเช็คดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าข้างล่างเนี่ยมันจะติดไหมนะครับ อุ๊ยอุ๊ยหนัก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 โอ้ไม่มีแปลวแวว นะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะ ว่าจะรอดไหมมาลุ้นกับน้าเทิงครับ ตอนนี้ลงอยู่3คันก่อนนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหลำบากนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอจัดก่อน โอ้โหที่ตั้งเบ็ดก็ หักครับผม ขาหักขาหายไปอันนึง นะ โอเค โอเคเดี๋ยวมาลุ้นครับผมว่าทริปนี้น้าเทิงจะรอดไหม ต้องมาติดตามชมครับ บรรยากาศดี เรือแล่นผ่าน นะ มีป่าเขานะครับผม ต้นไม้ไผ่ นี่ฮะ มันเป็นเกาะกลางนะครับผมตรงนี้เป็นเกาะครับผมเป็นเกาะนะฮะน้าเทิงมาติดเกาะนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นครับ รู้สึกว่ามันมีอาการตลอดเลยนะ ติดโอ้โห ติดเลยครับผม หลุดได้โอ้โหเกือบไปละ โอ้โหอุปสรรคก็มีนะ อุปสรรคมีครับผมหมายนี้ โอ้ กินกับปลาเลยฮะโอ้โห ยังไม่รอดเลยฮะน้าเทิง โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้จับอยู่ครับผมท่านผู้ชม แต่ยังไม่รอดครับ เสียตะกั่วไป3ชุดครับผม นะ หมายนี้ยังไงจะต้องรอดครับนะถือว่ามาเช็คหมายใหม่นะครับ มาเช็คหมายใหม่นะฮะ ใครสนใจก็ตามมาได้เลยนะครับ แต่อุปสรรคยากนิดนึงนะ <laughs> นะ ถ้ามันง่ายนะเทิงก็ คงไม่มาแล้ว <laughs> นะเทิงชอบหมายยากๆแบบท้าทายครับ นี่หย่อนไปแบบนี้หย่อนไกลไม่ได้ข้างหน้ามีตะข่าย นะเสียตะกั่วไป3ชุดละ จับแล้วคันนี้จับแล้วจับแล้ว จับแล้ว โอ้โห โอ้โห ดีดหลุดไปเลยฮะดีดหลุดครับผม นะ ขนาดเป็นตับไก่นะเอ้ยหัวใจไก่ครับผมนะถ้าเป็นไส้เดือนนี่คงคิดว่าเป็นปลาแน่พอปลามากวนแน่ครับ แต่นี่ไม่ใช่ครับผม ดีดหลุดครับผมเมื่อกี้ เอ๊ะ จะรอดไปเนี่ย อุ้ยว้ายมาแล้วท่านผู้ชม ตัวแรก ว้าววู้ ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับผมนะฮะโอ้โห นี่ ไอ้ก้ามครับผมก้ามเขียวเลยฮะนี่ฮะโว้ว ตัวแรกครับผม แสดงว่าหมายนี้ มีครับผมนะตามมาได้ นี่ฮะ ก้าม เขียวครับผมก้ามฟ้าครับ นะแต่ไซส์ไม่ใหญ่ แต่ก็รอดครับ นะอาจจะไม่ชุมเหมือนที่หมายมหาชนนะฮะ แต่ก็มีตัวให้เล่นครับผมสนุกครับ นี่ หัวใจไก่ไม่ได้ใส่หัวเชื้ออะไรสักอย่างเลยตัวแรกมาละ โอเคคันนี้นะจะลองยกดูนะฮะ โอ้โห ไม่โดนเว้ย จับอะจับดีครับผม แต่ยกไม่ค่อยติดนะฮะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวมาลุ้นต่อ คันนี้เงียบๆเสียวจังเลย เสียวติด ลงเอาเลยครับผมโอ้ย เพิ่งหย่อนเหยื่อเอาเลยครับผมเนี่ยโอ้โห อุ้ยไอ้ห่า เฮ้ย ปลากดครับผม โอ้ เมื่อวานเพิ่ง วันนี้หนีปลากดไปเจอปลากดจนได้ไป ไปก่อนไปก่อน โอ้โห ปลากดก็มีครับผมหมายนี้ ปลาจระเม็ดครับผมท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห นะฮะ เดี๋ยวรอเขาเอาตะข่ายออกให้ก่อนนะฮะนะ <laughs> เอาออกห่างๆเลยนะ เนี่ยจาระเม็ดใหญ่ครับผมท่านผู้ชม น่าจะหลุดออกจากบ่อนะ ปกติปลาแม่น้ำอิงนะ จะไม่มีปลาชนิดนี้นะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะขยายพันธุ์ได้หรือเปล่านะ หลุดออกมาแบบนี้อาจจะทำลายระบบนิเวศหรือเปล่า <laughs> นี่โอ้โห ไซส์ใหญ่เลย ตัวนี้น่าประมาณสัก3 โลเหรอ3 โลกว่า นี่ครับ จาระเม็ดใหญ่ ดูดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ ยกมายกมายกมา นี่ไงท่านผู้ชมมาแล้ววู้ วู้ นี่ครับ ติดเองนะไม่ทันได้ยกเลยนะ อือหือ ตัวที่สองยากมากกว่าจะได้ อุ้ย โดนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับผมท่านผู้ชมนี่ฮะ แต่วันนี้หมายนี้นะฮะไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผมนะ นี่ฮะจะเป็นไซส์ ไซส์กุ้งรวมครับนะ กล้ามใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับผมนะ นี่ฮะ เอาละเอาละ จับดีครับผมลงไปก็จับเลยอ่ะ ว้ายไม่ติด อุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนครับผมท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ยมันหมายนี้มันไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับผมนะ งานไซส์เล็กๆครับผมนะ นี่ กล้ามเหลืองครับ โดนครับผม โอ้เนี่ยฮะมันจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับหมายนี้ นะตัวเล็ก <laughs> พอได้มันนะครับผมนะ เปิดหมายใหม่ก็พอมีตัวโอเค ยกมัน เชิญทางนี้เลยฮะ กุ้งกุ้งนี่กุ้งแน่นอนเลย โอ้โหโอ้โห ยกติดครับผม มาเป็นช่วงๆครับ ตัวนี้น่าจะมีไซส์อ่ะ นะ ขอนไม้เปล่า โอ้โห กุ้งเว้ย นี่ครับ โอ้โห ดึงสายขึ้นมา นี่ฮะ ตัวนี้กล้ามครับผม มีกล้ามครับผมนะ ว้าว ดึงขึ้นมา ดึงสายมานะฮะ โอเค ต้องโยนไป เรียบร้อยเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โห หนีบมือเลย นี่ครับ กุ้งไซส์กุ้งวันนี้ทริปนี้จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ติดครับผมเนี่ยฮะ ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ นี่ฮะ โอ้โห นะ กล้ามเหลือง อันนี้ โอ้ ติด นี้ อือหือ อุ้ยอุ้ย อุ้ย กล้ามเหลืองครับผม นี่ครับผมเริ่มมีไซส์ขึ้นมาครับผมนะ ว้าว วู้ฮู้ โดนตลอดนี่ฮะ มีกล้ามข้างเดียวครับผมตัวนี้ เอ้ย นี่ โอ้โห ยกติดเลย โอ้ย อุ้ย เกือบไป เกือบไม่ได้ท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชม อุ้ย คันนี้ โอ้โห นี่ครับผมปิดท้ายด้วยตัวนี้แล้วกันนะครับผมนะ โอ้โห สุดยอด นี่ฮะ กล้ามเหลืองครับผม นี่ ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะฮะ โอ้ นี่ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ ต้อง ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับผมนะน้าเทิงเริ่มเบื่อแล้วครับ โอ้โห ใส่เหยื่อ แทบไม่ทันนะครับผมลงก็จับลงก็จับแต่ยกไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ อุปสรรคก็เยอะนะครับ มันมีตะข่ายครับผมนะบางครั้งน้ำก็จะพัดตะข่ายเข้ามาใกล้ครับผมนะทำให้ ติดครับผมแล้วก็ เวลาเรายกอ่ะ ติดนะครับ กุ้งติดนะ แล้วก็ ถ้ายกไม่เร็วนะยกไม่ทันนะครับผมมันจะ พาเข้าไปติดตอนะครับผมนะก็เลยเสียโอกาสเยอะมากนะครับนะน่าเสียดาย นะโอเค เดี๋ยวมาสรุปผลงานทริปนี้ของน้าเทิงกันเลยครับ โอเคทริปนี้กุ้งก็โอ้โห ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผมท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหตัวไม่ค่อยใหญ่นะเมื่อกี้ตัวล่าสุดนี่ฮะ นี่ครับ ไป ประมาณ 20 กว่าตัวครับผมทริปนี้นะมา แป๊บเดียวนะกว่าจะหาหมายได้โอ้โห ไป มา3ที่ครับผมลงไม่ได้ครับผมนะก็เลย มาหมายนี้นะครับพอดีเลยลองเสี่ยงหย่อนดู ก็โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมได้ผลงานก็ประมาณนี้นะ ถือว่าหมายนี้นะเทิงรอดครับผม ว้าว สุดยอด เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมทริปนี้สวัสดีครับ ขอยกคันนี้ อุ้ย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 โอ้โหไม่ใช่ครับติดครับผมเนี่ยฮะโอ้โหไปแล้วครับผม โอ้ติดเลย โอ้